เอ๊ะที่นี่ที่ไหนนะ อุ้ยมะกอลูกใหญ่จังเลย น่าไปทำส้มตำจังเลยค่ะ อยากกินมะละกอจังเลย อยากกินมะละกอจังเลย อยากกินมะละกอจังเลย
อ้อมใจ ฉันมีผักมานำเสนอ ผักที่อร่อยกว่ามะละกอ เธอรู้หรือเปล่ามันคือผักอะไร
ผักอะไรอ่ะ
เทเดเดนนี่ไง ผักกระเฉดชะลูดน้ำของดีอำเภอก Kabinburi จังหวัดปราจีนบุรี
อุ๊ยน่ากินจังเลยอ่ะ เธอช่วยพาฉันไปดูขั้นตอนการทำและเทคนิคต่างๆได้ไหมว่ามันทำยังไงบ้าง
ได้เลย ขั้นตอนไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยาก เดี๋ยวเราจะพาเธอไปดู ไปกันเลย
ไปเลย สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับดิฉันเช่นเคยนะคะ นางสาวศาสินีสายวันนะคะ จะพามาเยี่ยมชมพื้นที่ตำบลนาแขมนะคะ วันนี้พามาพบกับเกษตรตำบลค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวออมทรัพย์คำน้อย ชื่อเล่นชื่อออมนะคะ เป็นเกษตรตำบล รับผิดชอบตำบลนาแขม อำเภอ Kabinburi จังหวัดปราจีนบุรี วันนี้จะพาไปชมของดีอำเภอ Kabinburi นั่นก็คือผักกระเฉดชะลูดน้ำค่ะ เดี๋ยวจะพาไปพบกับเกษตรกรผู้มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี ในการทำผักกระเฉดชะลูดน้ำ เราจะไปดูวิธีการ ไปดูเทคนิคเขามีอะไรบ้าง ทำอย่างไร ปลูกอย่างไร ได้ประสบความสำเร็จ เดี๋ยวไปพบกับเกษตรกรกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ป้าชื่อนางทองสุขพรหมแสงนะคะ ชื่อเล่นชื่อรัตน์นะคะ อยู่บ้านเลขที่หนึ่งเก้าเก้าหมู่สามค่ะตำบลนาแขมนะคะ
การปลูกผักกระเฉดชะลูดน้ำ สิ่งแรกที่ควรคำนึงถึงนั่นก็คือแหล่งน้ำที่สะอาด ไม่มีกลิ่นเหม็นเน่า และห่างไกลจากท่อน้ำเสีย หรือแหล่งน้ำโรงงานอุตสาหกรรม เนื่องจากการปักท่อนพันธุ์ในน้ำนั้น จะใช้ระยะเวลานานประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน และเพื่อให้มั่นใจได้ว่าผักกระเฉดชะลูดน้ำที่ได้จากแหล่งปลูก สด สะอาด ปลอดภัย และไร้สารเคมีตกค้าง การคัดเลือกท่อนพันธุ์ เราจะใช้ท่อนพันธุ์ที่ไม่อ่อนหรือแก่จนเกินไป และตัดขนาดท่อนพันธุ์ให้มีความยาวประมาณ หนึ่ง เมตร เคล็ดลับของพี่ทองสุขสำหรับวิธีการดูผักกระเฉดที่พร้อมใช้สำหรับปลูกนั้น เราสามารถดูได้จากผักกระเฉดที่ออกดอกสีเหลืองสวย ก้านทอดยาว และที่สำคัญไม่เป็นโรคหรือแมลง หลังจากที่เราคัดเลือกท่อนพันธุ์สำหรับปลูกแล้ว ขั้นตอนการปักผักกระเฉดลงน้ำเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญมากๆ มองผิวเผินอาจจะดูเป็นขั้นตอนที่ง่าย แต่ความเป็นจริงแล้ว เป็นขั้นตอนที่มีรายละเอียดซับซ้อน ต้องใส่ใจดูแลเป็นพิเศษ ส่วนขั้นตอนและวิธีการทำนั้นจะเป็นอย่างไร เราจะไปชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
หนูอยากลองทำหนูอยากลองทำทำไงบ้างคะ
อ่า เอาอ่ะทำไงมากอ๋อทำแบบนี้ค่ะ
เนี่ยหนูอยากทำตามป้าเนี่ย
อ่าอ่า
อ่ะ
ตามเรียงยอด เอายอดมาเรียงให้เสมอกัน อ่า แบบนั้นแหละ นับไปด้วย
สี่ห้า
อ่า นับ เออนั่นแหละจับให้เสมอ ถ้ามันจับไม่เสมอ มันจะยืดไม่เสมอกัน
ค่ะ
คือต้น
คือต้องเสมอเพื่อให้มันยืด
นะ อ่ายืดเสมอกัน
ยืดเสมอ
ค่ะ
กันอ่า
กัน
เพราะถ้าไม่เสมอ
ปลายล่างไม่ต้องสนใจสนใจแต่หัว
ไอ อ่าสนอ่าสนใจทางหัวพอ ปลายพอ
อ่า
อ่า
พอได้ไหมคะ
พอได้อ่ะ
พอเราเรียงยอดเสร็จแล้วยังไงต่อคะ
เอาตอกเนี่ย นะสองเส้น เอาสองเส้น
ค่ะตอกสองเส้น
เราก็มามัดกำ กำยังไม่หมดเลยเดี๋ยวขอขอเออนี่ก่อนนะ
ค่ะ
ได้มัน เราตัดเข้ามาแล้ว อ่ะตอกมีสองเส้นนะเอาอ้อม สองเส้นปุ๊บเราก็จับระยะ กำอย่างนี้ เวลากำอ่ะเราดึงตอกด้วยแล้วมือนี่ก็กดลงไปเพื่อการให้มันแน่น
ค่ะ
ถ้าไม่แน่นเราเราลงไปปุ๊บแล้วมันก็จะมันจะลูดขึ้นมาเหนือน้ำอีก ผักเราก็จะไม่ยืด เราก็เสียบลงไป เสียบไปอ้อมทำได้ไหมหมุนดิหมุน อ่ะ
นี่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 
ค่ะเราเอาใจช่วยเกษตรตำบลกันนะคะ
เอามือนี่ทำนี้สิมือนี่ทำเออเอออย่างนั้นแหละ
อืมไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะเนี่ย
หมุนแล้วก็พออ่ะพอแล้วล่ะอ่ะทำเออแล้วก็เสียบเสียบลงไปเสียบป้า
ไป
โอ๊ย ร้องโอ๊ย
ได้แล้ว
เราจะเรียงยอดผักกระเฉดให้เท่าเท่ากันเป็นกำ กำละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ยอด แล้วมัดด้วยตอกไม้ไผ่ให้แน่น จากนั้นนำมาเสียบกับหลักไม้ไผ่ที่เตรียมไว้ แล้วนำลงไปปักลงน้ำ โดยให้ส่วนปลายยอดของผักกระเฉดอยู่เหนือน้ำประมาณ สาม นิ้ว ในวันที่สอง ทำการกดผักกระเฉดลงให้ยอดเสมอกับระดับผิวน้ำ ในวันที่สาม ทำการกดผักกระเฉดลงให้ยอดจมมิดน้ำ และสามารถมองจากผิวน้ำลงไป แล้วยังเห็นยอดผักกระเฉดอยู่ หลังจากนั้นในทุกๆเช้า ให้ทำการกดผักกระเฉดลง เนื่องจากยอดผักกระเฉดจะยืดตัวสูงขึ้นเหนือผิวน้ำ เมื่อครบอายุที่สามารถเก็บผักกระเฉดได้แล้ว เราจะทำการถอดหลักและนำผักกระเฉดขึ้นจากน้ำ โดยห่อด้วยถุงกระสอบ เพื่อสะดวกในการลำเลียงผักกระเฉดขึ้นไป และเป็นการป้องกันการหักของยอดอีกด้วย เราจะทำการรูดใบของผักกระเฉดออก และล้างทำความสะอาด เพื่อคัดคุณภาพ พร้อมกับห่อด้วยใบตองและกระดาษอีกชั้นหนึ่ง
คือเราต้องรูดแบบนี้รูดเพื่อการที่ว่าขี้ตะไคร่มันจับลำต้นอ่าแล้วตรงนี้ถ้ามันมีปอดสีขาวเราก็รูดตรงปลายหน่อยแล้วก็รูดนี้ผักมันก็สะอาด ผักเราก็จะสะอาด ดูนะก็ว่าง่ายนะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ง่ายไม่ง่ายเลยเนี่ยเราการลูดของเราเราต้องค่อยๆนะ
ค่ะ
เราอยากจะทิ้ง เห็นอย่างนี้ว่าแรงนะไม่ไม่ใช่แรงนะ เราเบามือ
ค่ะ ไม่งั้นยอดจะหักนะคะ
ใช่เห็นไหมแค่รูดมันก็หักเลยเลย
จะหักแล้ว
<laughs> ชักไม่ได้
ส่วนผักกระเฉดที่เราตัดนั้นเราจะไม่ทิ้งนะคะ เราจะเอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักเพื่อใช้ประโยชน์ทางการเกษตรต่อไปค่ะ
แล้วรายได้เป็นยังไงบ้างคะในการทำผักกระเฉดอะค่ะ
ก็ทำให้เราวิถีชีวิตเราดีขึ้น
อ่า
อ่าทำวิถีให้ชีวิตดีขึ้นแบบเยอะมากอ่ะคำว่าเยอะเยอะมากอ่ะ จากที่ว่าเราขยันขยันหน่อยนะ ขยันมากๆเลยนะอยู่สามหมื่นนะ
ต่อเดือน
จริงๆนะอ่าสามหมื่นอืมทำได้สามหมื่นถ้าเราไม่ขยันเนี่ยอยู่มันหมื่นเจ็ดหมื่นแปดตีซะสองหมื่นอ่ะ
อืม
แต่เดือนเนี้ยจะได้ยังไม่สิ้นเดือนเนี่ยหมื่นกว่าแล้ว
ค่ะ
หมื่นกว่าแล้วเนี่ย
ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณ
ค่ะ
ป้ารัตน์นะคะ หรือ
ค่ะ
นางทองสุข พรมแสงค่ะ เกษตรกรตำบลนาแขม หมู่สามบ้านหนองมันปลาค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เป็นยังไงกันบ้างคะ ขั้นตอนและวิธีการปลูกนั้นไม่ยากใช่ไหมคะสำหรับเกษตรกรท่านใดที่ชมคลิปนี้แล้ว สนใจนำเทคนิควิธีการต่างๆไปทำตาม สามารถทำตามได้เลยนะคะ แล้วได้ผลเป็นยังไงบ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยค่ะ หรือท่านใดมีข้อสงสัย อยากจะสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอกบินทร์บุรี โทร ศูนย์ สาม เจ็ด สอง แปด สาม เก้า หก สาม หรือ inbox เข้ามาทางแฟนเพจ Facebook ของสำนักงานเกษตรอำเภอกบินทร์บุรีได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ